อาบน้ำแล้วบัดนี้ หูดีอยู่เด้ หูดีเนาะพ่อเนาะ อาบน้ำให้เพิ่น ควายมูล่า เพิ่นซื้อวางใดก่อพ่อ
มูล่า
ซื้อควายแหม่ตั้งซื้อให้เพิ่นบ่
ก็ในห้องอีมูล่าเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ห้องเอิ้นว่าอีมูล่าหั่นล่ะว่าติ
เพิ่นนั่นเพิ่นก็ว่าอีสิงหาเดี๋ยวเพิ่นออกมาเดี๋ยว
เออ
ก็เลยมาฉายาให้ใหม่ล่ะอีมูล่า
อีมูล่า ดำเบิดซุหม่อง หุ่น นมเพิ่นไข่แล้วเริ่มไข่แล้ว
หอยพันธุ์นี่ก็จะลงน้ำละ
เดี๋ยวยังมาขัดบัดเนี่ย สบู่พุ่นบ่
ครับสบู่
สบู่อาเซปโซพุ่นบ่พ่อ
ย่านมันคัน
เบิ่งอีพ่อเราอาบน้ำ อาบน้ำให้ควายมูล่าเพิ่นค่ะ
กูว่าอันมันออกลูกมาอยู่ดีไม่แห้งสิใส่ซื้อเพิ่นอันผู้ชายก็สิซื้อแทนคุณ
เออ ซื้อแทนคุณ
ก็สิซื้อแทนคุณ
<laughs> อุ้ย จบหลาย พุ้นน่ะ เพิ่นสูงคักเบิ่งดู 160 ซะดอกพ่อ
ไปเปิดน้ำ
160 นั่นล่ะควายแม่นี่ สมราคา 300,000
ขึ้นมาเบิ่งมาชม
340,000 โลดไป
มา 340,000 แล้วเนาะแม่เนาะ 335,000 ขาดอีก 5,000 ก็พอ 40,000 ป๊าด ตัวอาบน้ำให้ควายใส่สบู่อาเซปโซอย่างดี <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ชมควายงามค่ะ ควายราคา 300,000 335,000 ควายบ้านโพนงามค่ะ
มามันบ่ทันจักดอก
เพิ่นท้องแล้วได้เจ็ด เพิ่นท้องแล้วเพิ่นสิออก เดือนนี้แล้วเพิ่นสิคลอดนะ เดี๋ยวเพิ่นคลอดแล้วมีลูกน้อยแล้วเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีก ว่าลูกเพิ่นสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ย่านจะเป็นตัวผู้อยู่ดอก เพราะมันต้น
ทรงมันหันแม่นบ่ ทรงหันทรงสิเป็นตัวผู้นี่ล่ะแม่นบ่พ่อ
ต้องพันเพราะว่าเอื้อยมันเป็นตัวแม่
มันต้องขันล่ะแม่นบ่ เอื้อยเพิ่นเป็นตัวแม่แล้ว
ตัวแม่ก็โอ้ จะร้องตัว
สลองตัวคันได้ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ ตัวผู้หรือว่าตัวแม่เฮาก็มีกำไรแล้วล่ะพ่อเอ้ย มีกำไรแล้ว
ขาย200,000
ลูกกกเพิ่นน่ะ เพิ่นขายออก200,000 ปาด อันนี้ลูกที่สองเพิ่น ควายพันธุ์มูลาค่ะพี่น้อง พันธุ์มูลา
มันบอกมันก็ว่าพันธุ์นิโกพันธุ์อิหยังมันจะละห้องหลายนั่นเนาะ
ห้องหลายเอิ้นหลายซื่อเนาะ
เออบอกเพิ่นว่านั่นก็เป็นพันธุ์นิโกมันสิหัวจุ่มมันสิเบิ่งง่าย
หัวหนุกหนุกบ่
มันสิหัวสวดหรือหัวสร้าง จุ่มมัน พันธุ์แท้มันก็สิเขามันก็สิบิดนั่นพุ่นเด้อ
พันธุ์แท้น่ะ
พันธุ์เลือดเต็ม
พันธุ์เลือดเต็ม
อั
อันนี้เพิ่นสิเป็นพันธุ์พามาแม่นบ่
เออมันเป็นพันธุ์
พันธุ์ผสม
เออ ผสมมาเลย มันงมเนี่ยมันดำไปเบิดเนาะ
ดำไปเบิดนมเพิ่นค่ะ เต้านมเพิ่นก็ดำค่ะ
ด่างบ่เดินหยัง
บ่ขาวคือจั่งควายบ้านเฮาเด้ คอเพิ่นก็บ่มีอ่องบ่มีหยัง
บ่มีอ่องบ่มีหยัง
ดำได้กันไปเบิด
ซุมนี้มันใหญ่ มันใหญ่อะเนาะ ซุมของพันธุ์นิโก ซุมมูลามูเล่
มูลานี่ติ
เป็นของเขาก็ว่าแต่ว่าหมู่เฮาก็บ่ได้นั่นปานใดดอก ศึกษาบ่ทันเขาก็ว่า
เพิ่น บ่ค่อยออกไปนอนน้ำแม่นบ่เนี่ยพ่อ
นอนน้ำมื้อเช้าก็ไปนอนไปหยังลงหั่นล่ะ
บ่
มันนอนโดนบางหันมัดแช่ไว้แล้วมันหอยคันกิน
หอยคันกินเพิ่นก็เลยได้เอามาอาบน้ำฟอกสบู่นี่ล่ะแม่นบ่
อาบน้ำให้ซุมื้อ มันจะเป็นตุ่ม
เซาแล้วแม่นบ่ตุ่มเพิ่นนี่
เซาแล้ว
โอ้ จะไม่เพิ่นดูแลดีคัก ค่ะ
ก็เลยเอาต้นมะฮุ่งน่ะไปผ่าไปย่างนี่ เพิ่นว่าเอาต้นมะฮุ่งไปลง
เบิ่งเด้อ อีพ่อลาวอาบน้ำให้ควายเพิ่นค่ะ ค่ะ เอฟซีผู้ใดสนใจก็ทักมาทางช่องได้เด้อค่ะ อีพ่อลาวก็อ่านเบอร์โทรให้แล้ว คันไผสนใจ ลาวสิว่าอยู่ ให้เพิ่นออกลูกซะก่อนลาวว่านะ
เป็นน้องเป็นน้อง
เออ เห็นน้องเพิ่นก่อนว่าเฮามาลุ้นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
มาเฮาก็อยากเห็นแบบนั้น
จ้า แม่น <laughs> เลี้ยงไว้แล้วเฮาก็อยากเห็นลูกเพิ่นเนาะ ให้ว่าลูกเพิ่นนี่ ลูกตัวแรกเพิ่นนี่เพิ่นขายไป 200,000
เอาไป 200,000 แล้ว
นั่น ฝุ่นดำปื๊ดค่ะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้น้องเมย ชาแนล นี้ด้วยจ้า ถ้า FC ท่านใดสนใจ อยากสิมาเบิ่งมาชมก็มาได้เด้อค่ะ อยู่บ้านโพนงามนาซอนเฮานี่ล่ะบ้านโพนงามนาซอนอำเภอเพ็ญ ไว้ราคา300,000 335,000ท้องแล้ว ได้8 เดือน9 เดือนนี่ล่ะ คาดว่าสิคลอดเดือนนี้ล่ะ